นัดหมาย โดยไม่ได้นัดหมายกันเลยเนาะ เจ้าของเขาเจ้ายังบ่อยู่ครับ เจ้าของเขาเจ้าก็ได้บ่เห็นเนาะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องนะครับสิเข้าไปรับชมวิดีโอนะครับ ช่องบ้านกลาง-นาโน Chanal นะครับ ช่องของเฮาก็ขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดรูปกระดิ่งนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ ครับ เพียงแค่นี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็สิบ่พลาดคลิปต่อไป หรือว่าคลิปใหม่ๆ ที่ช่องของเฮาได้เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำนะครับ ถ้าถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้กับคนอื่นๆ ได้เบิ่งนำนะครับ ไปเบิ่งวิดีโอกันเลยครับ
ซอยรวงข้าว เมื่อกี้นี้มาถึงตอนบ้านเจ๊ดอกรักครับ เดี๋ยวนี้ก็ต่อไปนี้ก็จะไปชมกับบ้านผู้เสียหายที่ถูกพายุฤดูร้อนพัดขึ้นอีกครับ ไปทางนี้ครับ ทางทุ่งรวงทองครับ ไปกันต่อเลยครับ สอบถามหน่อยครับ บ้านหลังใดครับที่ว่าเกิดอันลมพายุหมุนครั้งนี้นะ บ้านหลังใดนะครับ ทางใดครับ ซื้อมาได้ไหน อันพายุเกิดนี่อยู่ทางใดนะนี่ บ้านหลังใดนะ
ฮะ
ที่ได้รับความเสียหาย
ไปเบิ่งในหลังคาเปิดไปแล้ว
ทางใดครับ
คอกงัวครับ
คอกงัวบ่ เดี๋ยวไป
ตาดไฮ ตาดไฮ
ตาดไฮครับ เดี๋ยวไปนะครับ
ครับผม
อันนี้คืออันช่างเลครับเมื่อกี้นี่ <laughs> อันนี้ไปไสครับนี่ ที่จันทน์บ่
พัดมาส่งเพิ่น
อ๋อ
พัดเพิ่นไป
อ๋อ บ้านหลังไหนนะครับ บ้านหลังไหนแน่นี่เสียหายนี่ ข้างหน้าบ่ อ๋อ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ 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 ขอบคุณมากครับ บ่ โอ้ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป ติดตามกันต่อครับ ลงพื้นที่ในครั้งนี้ ผู้สื่อข่าวของเราก็น้องหยกฟ้ากับเจ๊หมวยนะครับ เนี่ยกำลังเดินทางไปนะครับ กำลังไปทำรายการ ดูครับ ด้วยความทุลักทุเลนะครับ ไปทำรายการด้วยสดๆ เลยนะครับ ดูนะครับคุณนะ พากันไปพี่น้องเอ้ย ลงพื้นที่ตามท้องไร่ท้องนา เพราะว่าแต่บ้านเรือนคนครับพี่น้อง ตามท้องไร่ท้องนาก็เกิดเหตุการณ์นี้คือกันครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ในที่โล่งเป็นส่วนมาก แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่บ้าง ลมพายุครั้งนี้มาแบบรุนแรงมาก โดยไม่ได้ตั้งตัวนะครับ นี่ก็เป็นอีกสภาพหนึ่งครับที่โดนพายุถล่มในครั้งนี้ พัดถล่มในครั้งนี้ นี่เสาโค่นไปเลยครับ
โจมไปเลย ย้ายที่เลย
ง่ายนะครับ เบียดเดดลงเลย
ย้ายที่ออกจากเสาไปเลย โจมไปเลยทางหลังค่ะ
ได้รับความเสียหายอยู่พอสมควร นี่เป็นนาไผเหรอ อันเจ๊หมวยเหรอ
นายอันวงเดือน
นายวงเดือน โอ้ ทางบ้านกลางนี่บ่นี่ บ้านกลางหมู่ 4
บ้านกลางหมู่ 4
โอ้
ขายทอง
เขาไปซี้มันหัน คุณน่ะ อันอีหยังย่างไก่อยู่ในหัน
เบิ่งดูหันพี่น้อง โจมมาทางหลังเลย เอาออกจากเสามาเลย โอ้ย พายุ โดยไม่ได้
นัดหมาย โดยไม่ได้นัดหมายกันเลยเนาะ
เออ กระทบกับไผบ่รู้
เออ เจ้าของบ่อยู่ครับ เจ้าของเขาเจ้าก็ได้ บ่เห็นเนาะ
คนอยู่นี่อาจสิมีการบาดเจ็บ
เออ นี่ก็ขออนุญาตเจ้าของเขาพื้นที่ก็ถ่ายทำนะครับ
โอ้ย ไก่ตีอยู่ในตาราง ย่างไก่แมบแอบแลดอยู่
เออ ไอออกมาเลยเหรอ แล้วยังไก่น้อยยังตัวอยู่ คักบ่ได้หมวย
เปล่า โอ้ย มันก็บ่คักแล้วแบบนี้มันน่ากลัวมากกว่า
ฮะ
เออ มุ้ยไผ
โอ้ย เนาะ
มุ้ยไผดอกของดอกแบบนี้
ของเอาเหยาะอุบาทนะ มันคักเอาเหยาะอุบาทนะ มันเอาเหยาะสินอุบาทแบบนี้ ไหนดูไหนต้นนี้เนี่ยเนาะ เออ นี่ โอ้ย สงสัยมันมาฝั่งนี้เนาะ นี่เนาะ ไอ้เนาะ
นี่นะ มาแต่ทางตะวันตก
มาฟอดนี่แหละเนาะ
มันก็ล่มไปทาง
เออ มันฟอดนี่ วิว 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 ครับ
เถียงเขาหลังหนึ่งเลย
เป็นอีกหลังหนึ่ง
ช่องนี้มันบ่
แล้วเขาจะอยู่ยังไง
ต้นไม้บังพร้อม
ฮะ เขาก็
จมไปง่าย
ปลุกขึ้นมาใหม่สิ อันนี้ก็ตั้งเสาขึ้นมาใหม่ ยกขึ้นใหม่ ให้ช่างเขายกขึ้นไง
แสดงว่าเขานอนอยู่ตรงนี้อะ
ให้เขานอนเขาพักอย่างนี้กำลังจะสร้าง
โอ้ย แล้วทีนี้อันตอนลมมานี่หวังว่าคนคงไม่อยู่บนนี้
เออ คนก็ไม่อยู่ ถ้าอยู่กัน
มันล่มจมไปสิเลย ที่จริงมันบ้านหลังสูงนี่มัน